ฮัลโหลทุกคนสวัสดีค่ะ สวัสดีกันตอนเช้าๆนะคะ ไม่เช้าแหละตอนนี้ก็เกือบบ่ายแล้วนะคะ ทุกคนค่ะเบลกลับมาจากส่งของเนาะวันนี้ก็รีบกลับมาเปิดร้านเลยนะคะ ก็เที่ยงแหละทุกคนไม่ถึงบ่ายหรอกเพราะว่าขับรถก็ไปไปกลับๆเนาะฝนก็ตกตกหยุดหยุดเดี๋ยวสักพักแดดออกสักพักฝนตกนะคะ ช่วงนี้ก็เป็นอากาศฤดูฝนก็จะค่อนข้างที่จะแบบมีฝนเยอะเดี๋ยวแดดออกเดี๋ยวเบลก็ซักผ้าตากผ้าด้วยเมื่อเช้านี้เบลซักผ้าไว้ตั้งแต่ตอนกลางคืนเนาะแล้วก็แช่น้ำยาปรับผ้านุ่มไว้ใช่ไหมตอนเช้าเบลก็จะรีบมาปั่นปั่นแห้งให้มันเรียบร้อยแล้วก็เอามาตากทุกคนเบลทำราวตากผ้าไว้ในบ้านด้วยอันนึงแล้วก็เอาใส่ที่ตากผ้าที่มันยกเข้ายกออกได้อะทุกคนแล้วก็ไปตากไว้ที่ศาลาด้วย ไม่พอที่ตากบ่พอหลายแห้งค่ะ มกไว้เป็นกองเป็นกองนะกลัวมา <laughs> บรรยากาศช่วงฝนตกเสร็จเรียบร้อยทุกคนท้องฟ้าแจ่มใสมาก แล้วก็อากาศเย็นสบายเนาะถึงจะมีแดดออกแต่ว่าก็ลมพัดดีนะคะ ทุกคนดินหน้าบ้านเบลที่ให้เขามาเกลี่ยให้อุ้ยทุกคนค่ะ มันแฉะมากเบลจนได้หาไม้มาวางไว้ให้ลูกค้าเดินเข้ามา ทุกคนน้องสแตมวิ่งมาอุ้ยจมลงขี้ดินเลยค่ะ ทุกคนค่ะ มันแฉะมากทุกคนน้องไม่เห็นเนาะนึกว่าดินมันยังแบบแข็งๆอยู่พอเบลเปิดร้านก็วิ่งมาเลยอยากกินขนมมากทุกคนเบลเดินเอาเต็นท์ไปกางไว้ข้างหน้าใช่ไหมทุกคนอู้รองเท้าเบลมีแต่ขี้โคลนเต็มไปหมดเลยค่ะ ได้เดินมาหาย่าแล้วก็เอาแบบว่าถูๆไถๆออกไม่งั้นมันจะติดเท้าหนักมากทุกคน ตั้งแต่เบลเปิดร้านมานะคะ เบลก็ปัดกวาดเช็ดถูอยู่บ่อยครั้งนะทุกคนครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่หลาย ๆ รอบแล้วแหละเบลก็รื้อทุกอย่างออกมาทั้งหมดเพราะว่าปีกแมลงเม่าเยอะมากทุกคน ขนาดเบลว่าเบลปิดไฟไว้ดีแล้วนะเขาก็ยังมีปีกบินลอยมาจากไหนก็ไม่รู้ทุกคนเบลก็เลยรื้อของทั้งหมดที่มีอยู่นะคะ แล้วก็อาจจะจัดทำความสะอาดให้มันเรียบร้อยนะ วันนี้ลูกค้าคนแรกก็เป็นน้องสแตมเหมือนเดิมนะคะอยากจะกินเฟรนช์ฟรายมาซื้อขนมหลายรอบแล้วแหละทุกคนแล้วก็อยากกินเฟรนช์ฟรายด้วยมาสั่งเฟรนช์ฟรายตั้งแต่เบลเปิดร้านเลยนะคะ วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ที่เบลถ่ายคลิปไว้เนาะทุกคนก็น่าจะขายดีอยู่นะวันนี้เพราะว่าวันอาทิตย์เนาะฝนก็ตกๆหยุดๆอากาศ ลมพัดเย็นแต่ว่าค่อนข้างชื้นแล้วก็แมลงวันเยอ อะมากทุกคนแมลงวันแบบสุดๆเลยวันนี้ฝนมันค่อนข้างตกๆหยุดๆเนาะเบลก็เลยไม่ได้เอาลูกชิ้นใส่ตู้แล้วก็ไม่ได้เอาน้ำแข็งใส่ตู้ด้วยนะคะเบลเอาน้ำแข็งใส่ถังโฟมไว้แล้วก็เอาลูกชิ้นมาให้ลูกค้าเลือกแค่นั้นเลยนะคะเพราะว่าถ้าเราแบบว่ายังเปิดอยู่เอาลูกชิ้นขึ้นตู้อย่างเงี้ยฝนมันก็สาดมาพอฝนตกก็ต้องปิดพอฝนหยุดตกเบลก็ต้องเปิดนะคะวันนี้ตกตกหยุดหยุดเนี่ยประมาณ 4-5 รอบได้ทุกคนมันน่าโมโหไหมแต่ว่าเราก็ไม่โมโหนะคะเราก็ปิดไว้พอฝนหยุดเราก็เปิดอีกนะคะแล้วเบลก็ไม่ได้เอาลูกชิ้นขึ้นตู้เลยใครมาถามว่าไม่ขายลูกชิ้นเหรอขายนะคะวันนี้ขายใครอยากได้อะไรจะเอามาให้เลือกเพราะว่าไม่ได้เอาไว้บนตู้ไม่ได้โชว์นะคะพรุ่งนี้นู่นแหละทุกคนก็น่าจะได้โชว์แต่ว่ามันก็ต้องยกเข้ายกออกมันก็หนักอยู่ดิทุกคนวันนั้นน่ะที่ว่าเบล ให้เขา มาเกลี่ยดินให้ใช่ไหมแล้วคราวเนี้ยทุกคนรู้ไหมเบลจะเก็บร้านเนาะเบลก็เดินเก็บนู่นเก็บนี่หันไปหันมามันก็รู้สึกแบบว่าเราหมุนตัวเร็วเกินไปใช่ไหมแล้วเบลก็ยกตู้ลูกชิ้นลงมาแล้วพอกะเบลจะเดินเข้าประตูอ่ะทุกคนเบลสไลด์ดินทุกคนเอ้ยถ้าเบล ไม่แบบว่าเอาเข่าค้ำลงก่อนน่ะตู้ลูกชิ้นเบลแตกแน่นอนเบลก็กลัวว่าตู้ลูกชิ้นเบลมันจะแตกใช่ไหมเบลก็เลยเอาเข่าลงทุกคนโอ้ยเจ็บมากแล้วแบบว่าเลือดออกเลยแล้วมันเป็นแบบว่าแผลถลอกด้วยแบบนั่งโอ๊ยโอ๊ยอยู่คนเดียว <laughs> มืดๆเนาะไม่มีใครเห็นด้วยแหละแต่ว่าเราก็แบบว่าลุกขึ้นได้ก็ยกตู้ลูกชิ้นเข้าไปเหมือนเดิมทั้งเดินขากระเพกกระเพกแต่ว่าก็ต้องทำทุกคนค่ะนั่นแหละมันสู่ชีวิตแห้งได้ชีวิตเฮาน่ะมันถึงจะเจ็บแค่ไหนแต่ว่าเราก็ต้องทนนะคะทุกคนแต่ว่าตอนเนี้ยแผลที่เข่ามันก็หายแล้วแหละมันไม่ได้มีอะไรหรอกทุกคนมันแค่สไลด์ดินเฉยๆเบลก็กลัวว่าตู้ลูกชิ้นมันจะแตกอุ้ยตู้ลูกชิ้นมันไม่น้อยบาททุกคนอันน้อยๆนะก็ ดูดิเนาะเบลก็เลยกลัวว่ามันจะแตกเบลก็เลยไม่ได้แบบว่าเอาตู้ลูกชิ้นลงถ้าโยนลงก็คือแตกทิ้งเลยแหละเพราะมันเป็นกระจกทั้งหมดเลยเนาะก็เลยเอาเขาลงแทนค่ะทุกคนค่ะเลือดก็เลยออกซ้ำจ้ะเอาคักๆเกิดแต่กับฉันนี่แหละอันได้กระไดนะจ๊ะ <laughs> อันนี้พูดถึงว่าในขณะนั้นที่มันเป็นแบบว่า เราเจอในตอนนั้นนะไม่ได้หมายถึงว่าตัวเราเองแบบไม่มีอะไรอย่างเงี้ยหรอก็พูดไปในอรรถรสในการพูดเฉยๆนะคะทุกคนวันนี้ช่วง เมื่อวานเนี่ยเบลก็ไปซื้อของมาเยอะเนาะเบลเห็นเขาขายผงที่จะไปทำเยลลี่นะทุกคนเบลก็เลยซื้อมาทำที่บ้านนะคะเอาใส่น้ำร้อนแล้วก็ใส่แก้วไว้เอาไปแช่ตู้เย็น แล้วคราวนี้ ก็เอามาพอมันเย็นแล้วเด็กๆก็มานั่งกินกันอย่างอร่อยอร่อยนะคะ ยุงก็หลายหลายน้องอนานั่งอยู่ดีๆทุกคนกระดุกกระดิกตัวไปมาแต่ว่ายุงก็กัดแก้มโอ้เบลเห็นพอดีตีไว้ทันถ้าแบบตีแล้วยุงมันบินหนีไปเนี่ยน้องอนาร้องไห้แน่นอนเบลก็เลยบอกว่านี่นี่นี่เห็นไหมยุงมันกัดนี่นี่น้องก็เลยไม่ร้องทุกคนค่ะโอ้ยเนาะนี่แหละเหตุผลว่าทำไมเบลถึงกางมุ้งไว้ตลอดทุกคนให้ลูกอยู่ในมุ้งดีกว่าจะเล่นอะไรก็เล่นอยู่ในมุ้งไปเลยเพราะว่ายุงเยอะ
มันรสชาติแบบ เหมือนอะไรอ่ะ
เหมือนอะไร มันเป็นไง
มันก็แบบวุ้นปกติ
ใส่ให้พี่เบลซิมึงดู มันเป็นหยัง
ถ้าพี่ตังไม่กินก็เอาให้หนู
นี่หยังที่ล่ะเขาเอิ้นว่าเยลลี่
เครื่องดูดอาหาร
บ่
ดินนะ
เออ
แต่มันหวานอ่ะ
พุ่นน่ะ ยุ่งอุ้ยพุ่นน่ะนะ ดู เดี๋ยวแม่ไปซื้อยากันยุงมาดูดให้ คันบ่นั่งในมุ้งนี่บ่ได้เลย
ถ้าพี่ตังกินไม่หมดเดี๋ยวมา ให้
เปิดทางใส่เลย หลายค่ะ
อะไรกินไปเลย
ถ้าบ่มักก็เอาให้น้อง
พี่ตังในอิหร่านหนูเคยกินไหม
วันนี้ก็ทุลักทุเลนะคะ ทุกคนค่ะขายของไปด้วยแล้วก็วิ่งเก็บเสื้อผ้าไปด้วยปิดร้านไปด้วยสักพักฝนหยุดเปิดใหม่ทุกคนค่ะโอ้ยทุลักทุเลแต่ว่าก็ได้ค่าแรงขั้นต่ำอยู่เนาะค่ะเลิศอยู่นะคะ ทุกคนค่ะดีกว่าไม่ได้ทำอะไรเลย ลูกค้าก็สู้ชีวิตมาก พอฝนหยุดก็พากันขี่มอเตอร์ไซค์มา <laughs> แต่ละคนก็คือแบบว่าพอมาซื้อกินเนาะทุกคนเนาะก็มาดูว่าร้านเราปิดไหมเบลกับพี่เตยก็เปิดเปิดเปิดปิดปิดนะ โอ้สุดยอดมากเลยเมื่อวานเนี่ยเบลก็เก็บร้านตอนประมาณทุ่มครึ่งนะคะแมลงเม่ามาเยอะเบลก็เลยปิดร้านเลยทุกคนค่ะแล้วก็มาทำกับข้าวให้ลูกกินเนาะน้องอดินกับอนาบอกว่าอยากกินข้าวผัดโรยสาหร่ายนะคะ เป็นสาหร่ายที่พี่ FC ส่งมาให้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ รอบที่แล้วส่งมาแค่2รอบนี้จัดมาเลย2กล่องกล่องนึงมีประมาณ5ถุงนี่แหละค่ะทุกคน5ถุงหรือ4ถุงเบลไม่แน่ใจแต่ว่าอยู่ในกล่องเดี๋ยวเบลเอาไปแบ่งให้พี่เตยกับหลานๆกินด้วยนะคะกันกับข้าวผัดก็อร่อยกับมาม่าก็อร่อยนะคะ เดี๋ยวเบลปักตะกร้าไว้ให้ใครต้องการก็คือกดที่ตะกร้าซ้ายมือได้เลยนะคะ เดี๋ยวมันจะวิ่งเข้าไปในแอปส้มเนาะทุกคนเนาะแล้วเราก็ไปเลือกได้เลยดูรีวิวดูอะไรก่อนนะคะ แล้วก็ แต่ว่าการันตีเลยว่าอร่อยมากเด็กๆก็ชอบมากเลยทุกคนทำข้าวผัดแบบนี้ง่ายๆผัดใส่ไข่โรยด้วย สาหร่ายเนี่ยอุ้ย เข้ากันมากว่าแล้วน้ำลายออกผู้เฮ็ดกับน้ำลายออกนะคะ <laughs> เมื่อเช้าเบลก็ทำกับข้าวหลายอย่างเลยนะคะ ทุกคนค่ะมีทั้งผัดกะเพราแล้วก็มีซุปหมูเด้งด้วยนะคะ เป็นหมูเด้งใส่บรอกโคลีนะคะ แล้วก็ใส่ผักเขียวแซ่บทุกคนค่ะ ลูกๆเขาก็ซดน้ำกันแบบเป็นน้ำซุปเนาะมีทั้งโปรตีนแล้วก็มีทั้งแบบว่าอุ้ยครบเลยทุกคนกากใยสีเขียวจากผักนะคะก็ช่วยย่อยนู่นนี่นั่นเนาะคือจัดเต็มแบบโปรตีนมากๆเลยนะคะข้าวผัดของเราก็สุกเรียบร้อยทุกคนค่ะตักใส่จานกันได้เลยนะคะ นี่ก็เป็นห่อของ สาหร่ายที่ว่าเบลเอามาเนาะจาก PFC ส่งมาให้นะคะเบลก็เอาคลุกกับข้าวเนาะบางทีเนาะทุกคนคลุกกับข้าวกินซื่อๆเนี่ยก็แซ่บนะคะข้าวผัดของเบลเบลจะทำให้มันเกรียมๆหน่อยเดี๋ยวนี้โปรนะทุกคนเป็น professional ที่ทำข้าวผัดอร่อยมากทุกคนบอกเลย อีกสักพักจะฝึกวิทยายุทธในการเปิดร้านอาหารตามสั่งไปแล้ว <laughs> ผัดข้าวผัดให้มันได้ก่อนนะคะ หน้าตาสาหร่ายก็จะเป็นประมาณนี้ทุกคนใครอยากได้ก็กดที่ตะกร้าซ้ายมือเลยนะคะ ขา
เลิกคันแล้วจะจูลงมันคันนิดนึง
ดูคันนิดนึง ดูคันนิดนึง ทาคาลาไมก่อนนอน
ร้อน
หือ ร้อนก็เป่าแล้วนะ
แม่หนูจะใส่ยังไง
ใส่อะไรคะ
ใส่น้ำแม่หนูจะใส่ยังไงก็ไม่รู้
เอาไปนั่งดีๆเดี๋ยวแม่ใส่ให้อย่ามานั่งขาเบะน้องนา
โอเค
ฝามันอยู่ไหนแล้ว
บอกนะ
นั่งดีๆค่ะอย่านั่งอย่างนี้เดี๋ยวมัน
แม่จะทำอันนี้เหรอ
ค่ะ พี่อดินใช้ส้อมอย่าใช้มือกวักแบบนั้น
อันนี้อะไรอ่ะ
ฮะ
อันนี้อะไรอ่ะ
อันไหน
มันเป็นถั่ว
มันเป็นถั่วเหรอลูก
มันเป็นถั่วเหรอ
อัลมอนด์อัลมอนด์
อร่อยมาก แต่อร่อยนิดนึงนะแม่ นี่ทำไมมันแตงโมไม่มา
มันมาแล้วมันไปแล้ว
ผม
มันมาแล้วมันก็ไปเลย
เหรอ
ค่ะ โอ้ กินลูกกิน นั่งดีๆอย่านั่งจังสัน
น้ำ เอา พี่เก้มไปไหนน่ะ
ควรเลย Chicken banana.
เฮ้ พี่เก้มไปไหนน่ะ
Chicken banana.
เฮ้ พี่เก้มไปไหนน่ะ
นี่ขนมอะไรอ่ะ
คอน
ฮะ
My name.
ฮะ
My name.
เหรอ
ลูกอม
หนูไม่เคยกินอ่ะ
โอ้ยไม่ต้องกินก็ได้
อันนี้ล่ะแม่
อันนี้ก็เป็นคูก้า
เหรอ
ก็
มันเหมือนอันนั้นเหรอ ถ้าหนูกินเสร็จหนูขอกินสองอันคำนี้ได้ไหม
ว่า
ไม่คำหนึ่ง
ต้องกินข้าวให้หมด อานาต้องกินให้ได้ครึ่งหนึ่งเหลือไว้ให้แม่ครึ่งหนึ่ง
เหรออะไรได้ลูกคนละ
หนูจะกินหมดเลย
นะ
หนูให้กินหมดเลย
เหรอ อันละกี่บาท
15นั่นแหละ
5 บาทเนี่ย
5 บาท
5 บาท พี่เก้มไปไหน
5 บาทถึงจะไม่เพียง
5 บาทเลย
นะ ไม่จบ
น่ะนะ Chicken banana. Chicken banana.
ห้องน้ำหน่อย อันนี้ของลูกค้าเหรอ
จ้ะ
กินเป็นไงน่ะ เฮ้ กินเป็นไงน่ะ
อานากินให้หมดครึ่งหนึ่งนะ
โอเค
เรื่องแม่สิกะให้ อานาต้องกินให้หมดครึ่งนี้ อันนี้ของหมามา อานาต้องกินให้หมดอันนี้ของอานา นี่ของหมามา อานากินให้หมด กิน
อันนี้ถั่วเหรอ
อย่าอยู่พื้นอย่าไปหยิบมากินลูก มันจะเจ็บคอเลย
หมดแล้วครับเนี่ย
ครับกินน้ำ เทใส่แก้ว
เนี่ย
แม่
ไม่ต้องกินอยู่
กินนานานี่ฝั่งของตัวเองนี่กินให้มันหมดเนี่ย
โอเค
กินให้หมดเลยจะได้แข็งแรงเก่งๆไปโรงเรียน สมองจะได้ดีเอาจานไปเก็บเอาแก้วไปเก็บตรงไหน
ในครัวครับ
ครับ ล้างมือล้างปากออกด้วยนะลูก
ครับ
โอเคมาก
หมดหรือยัง กินน้ำ ล้างมือล้างปากออก
เสร็จแล้วครับเนี่ย
ครับ
แม่หนูแม่ หนูโอนสองห่อนะ ขอบคุณครับ นี่มันมีสีฟ้าเหรอ
ไปล้างมือล้างปากอันนี้ไว้นี่แหละเดี๋ยวแม่กินไปล้างมือล้างมือล้างปากออก
ไม่เปิดให้หน่อยครับ ขอบคุณครับ
อย่าลืมเอา ขยะไปทิ้งที่ถังขยะเด้ออย่า
ขอบคุณครับ
มาลากจากใจไว้ได้ลูก
แม่ หนูจะเอาอันนี้
อย่างเดียวเหรอ ใช่ไหม ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แกะไหมคะ
ตัวแกะค่ะ แต่อันนี้เป็นลูกอมกับบานาน่า ที่เก็บเป็นแน่น่ะ เก็บเป็นแน่น่ะ ขอบคุณขอบคุณ ค่ะ พี่ไอ พี่ไอ
ปิดร้านวันนี้นะคะ ทุกคนเบลไปซื้อลูกอมมาจากร้านขายของส่งนั่นแหละทุกคนเขาก็จะมีพวกร้านขายขนมเนาะมันก็จะมีร้าน มีลูกอมมีแบบเยอะมากเลยทุกคนเบลก็เลยจะเอามาแพ็คเป็นห่อละ5 บาทนะคะ ทุกคนค่ะเอาใส่4ก้อน5 บาทเนาะเบลซื้อไมมิ้นไส้ช็อกโกแลตแล้วก็จะมีโคก้ารสนมกล้วยช็อกโกแลตนี่แหละทุกคนค่ะพี่อดินกับน้องอนาเขาก็ขอชิมนิดนึงเนาะ <laughs> ก็เลยมีข้อต่อรองกันสักนิดว่ากินข้าวหมดก่อนนะน้องอนากินหมดครึ่งนึงกินได้เท่านี้ก็ดีแล้วนะทุกคนเพราะว่าอนาไม่เหมือนพี่อดินพี่อดินเขากินข้าวเก่งแต่น้องอนาจะไม่เท่าไหร่นะคะน้องอนาจะเน้นเป็นแบบของกินเล่นอย่างเงี้ยเขาจะชอบมากทุกคนแต่ว่าเราก็พยายามให้แบบมีทั้งแบบโปรตีนมีข้าวมีผักอะไรอย่างงี้เนาะเพราะว่าเบลก็ มองเวลาลูกเข้าห้องน้ำอย่างบางทีไม่เข้าห้องน้ำมันก็จะไม่ดีเลยแล้วว่าประสบการณ์เรามากมายเรื่องเข้าห้องน้ำพี่อดินจน ปากเขียวทุกคนแบบถ่ายไม่ออกอย่างเงี้ยมันก็ค่อนข้างที่จะยากเนาะเดี๋ยวนี้กินทั้งผักใบเขียวทั้งผลไม้ด้วยนะคะสะปะปนกันไปเนาะกินข้าวด้วยอะไรด้วย ก็สุขภาพแข็งแรงสมองดีเด็กเจนใหม่นะคะเขาว่าเนาะกินนมโรงเรียนด้วยวุ้ยแลนหันหันค่ะ วันนี้เบลก็นั่งแพ็คอันนี้จนเสร็จเลยนะคะ เบลได้ทั้งมาร์ชเมลโล่มาด้วยแล้วก็เยลลี่น้ำตาลนะคะ จะเอามาทำเป็นห่อๆนะทุกคนห่อละ 5 บาทนะคะ ใส่แผงแล้วก็ไปวางหน้าร้านให้มันดูแบบมีสีสันสดใส ขนมก็ขายดีนะทุกคนเบลเอาขนมมาขายก็หมดเกลี้ยงหมดเกลี้ยงตลอดเลย ไม่ได้ขายให้ใครนะขายให้ลูก <laughs> 20 บาทแถมไปเลยห่อหนึ่งนะคะแถมไปเลยแบบจุกๆทุกวัน วันนี้เบลก็ปิดร้านแล้วก็ไปอาบน้ำอาบท่านะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้ก็เด็กๆก็ต้องไปโรงเรียนนะคะพี่อดินก็ทำการบ้านเสร็จตั้งแต่หัววันเลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอลาทุกคนเพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ เจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ